เมื่อพลรู้ว่าโจปล่อยโฮออกมา เขาก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา และกลับมาเสียงแข็งเหมือนเดิม เนี่ย พี่ก็เป็นแบบนี้ไง เรื่องแค่เนี้ยก็ร้องไห้ ผมเคยบอกพี่ไปแล้วใช่ไหม ว่าผมไม่ชอบคนอ่อนแอ พี่นัดเจอผมมาก็ตั้งหลายครั้งแล้วนะ พี่ทำอย่างมากอะพี่ก็แค่จับมือกับผม พี่จะสุภาพบุรุษไปถึงไหนฮะ เป็นผู้ชายอะหัดทำตัวให้มันแมนๆหน่อยสิป๊อดป๊อดแบบเนี้ย ใครจะไปเอาพี่เล่า ที่ผมอะเลือกคนอื่นอะเพราะอะไรรู้ไหม ผมอะนัดเจอพี่ตีแค่วันเดียว ผมไปหาเขาวันแรกอะเราอะก็ไปไหนต่อไหนจัดหนักจัดเต็มกันฟินมากเลย โห ไม่อยากจะขิงนะเนี่ย ถ้าพี่เป็นแบบนี้แล้วก็นะ เชิญพี่เป็นไอ้ขี้แพ้ต่อไปเถอะ แล้วก็ไม่ต้องมาคุยกับผมแล้ว ผมไม่คุยแล้วนะบล็อกเบอร์แล้วด้วย พลได้กดตัดสายไป ส่วนโจนั้นก็ได้แต่ซึม เพราะสิ่งที่พลพูดออกมาทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นโจก็ไม่ได้ติดต่อกับพลอีกเลย